นี่ต้นนั่นโอลีฟพี่น้องเห็นบ่อันนี้ข้างนอกได้นี่อันนี้ข้างนอกฝนตกห่ำฝนตกห่ำบ่เป็นหยังพี่น้องเอาบรรยากาศข้างนอกมาให้เบิ่งอันนี้ต้นนั่นน้ำต้นบกกอกน้ำมันบกกอก พุ่นน่ะพี่หานพี่หานกับเมลานีสิไปเบิ่งอัน สิไปเบิ่งไก่พี่น้อง เอาบรรยากาศอันนี้บรรยากาศข้างนอกมาให้เบิ่ง ตาโทเวกัวชรี
Il y a des compotes là-bas.
เออมีไก่พะนะไพ่เบิ่งไก่พี่น้องพวกเจ้าเบิ่งราคาต้นบักกอกต้นนั่น เฮ็ดน้ำมันบักกอกสามร้อยเก้าสิบเก้า พุ่นน่ะ ราคาพี่หานว่าไปมีไก่พะนะ กอไผ่เขาก็ขายได้พี่น้อง กอไผ่ก็ขายนะแต่ว่าบ่ซื้อดอกกอไผ่ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีคนปลูกให้ข่อยกินแล้ว <laughs> ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่ปลองเอ ต้นไม้เคียงหัวพี่น้องเห็นบ่ เบิ่งพันดังงามบ่ดัง นี่ต้นเคียงหัวดัง ดังเบิดนี่พี่น้อง เบิ่งของดังบ่ ดังหอดต้นใบไผ่ อันนี้ไก่พี่น้องไก่ก็ขายด้วยนี่ เออ ไก่ก็ขาย
Elles font des œufs partout, quoi.
เออไข่ใส่ละไข่พี่หานว่าไข่โอ้มีหอดไข่พี่น้อง เข้าไปบ่ได้
Ouais, mais là,
เออ มองชูไก่
Ça c'est de l'eau quelque chose dans
อืม เวลานี้มาเบิ่งไก่ <laughs> เห็นไก่บ่ลูกเวลานี้แหละมาเบิ่งไก่อยากเห็นไก่พะนะ
Oh, c'est joli celle-là. Oh.
พามาเลาะพี่น้องพามาเลาะ โซเฟอร์พามาเลาะ อันนี้ไก่ดำ ไปต้มเนาะต้มใส่สมุนไพรเนาะพี่น้อง ไปต้มไหมล่ะนี่ เอาไปต้มเอาไก่ไปต้มไหมล่ะนี่ คุณน่ะราคาไก่อ่ะ นี่กอไผ่เขาขายสิแหละพี่น้อง ฝนก็ลิ้นแสงแสแสงแสฝนดีดีบ่ได้เข้าป่าก็เลยพาพี่น้องมา ย่าง ป่าดอกไม้ แล้วพี่หานไปใส่มาใส่แล้วพกมีดเด้อพี่หาน <laughs> ไปมาหลอนเลยกับเราบ่ได้เราแทงอย่างเดียวนะ <laughs> แล้วขาดมีดบ่ได้พี่หานแล้วป้องกันตัวข่อยไปไกลบ่ได้เด้ <laughs> บ่ใส่มีดแทงเด้ใส่แนวอื่นแทง <laughs> โอ้ยก็บอกพี่น้องหัวไปสัตว์นั่นน่ะเนาะเอ้ยต้นนั้นบักเดือพี่น้องต้นบักเดือเห็นไหม เลฟิกกะลูก ต้นนี้ดอกไม้ต้นนี้งามงาม ไก่ปลอมก็มีพี่น้องอันนี้ก็ใบด่างนะคะนี่ก็ใบด่างนะ อันนี้บ้านบ้านไก่พี่น้องบ้านไก่นี่ บ้านคอกไก่นะมีหมาพร้อมไหมหมาเฝ้าคอกไก่ เอาบรรยากาศไหมพี่น้องเบิ่ง เช็ดเป็นตอนละพี่น้อง หรือว่าเอายาวเลย อันนี้ดอกไม้ อันนี้ก็ใบด่างนะคะนี่ตีนตีนกับแกเหรอใบด่างไม่เห็นวะ อันนี้คือห้องดอกบานเฮาเนาะพี่น้องนี่ บิ๊ก บิ๊กยง มีขายเบิร์ดพี่น้องว่าจะมีเงินซื้อ ขั้นสั้นก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเพราะว่าข่อยอัน ข่อยบ่ได้เอาอันไม้กันสั่นมาตามปกติข่อยละ ข่อยมาแล้วข่อยก็เห็นแล้วก็เลยจับเออพี่หานได้อาหารปลา แล้วก็สิมาซื้อขี้ดินให้ข่อยพี่น้อง ไป ไปเบิ่งดิน เออไปเบิ่งเอาบรรยากาศไปเบิ่งดินพร้อมนะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องจ๋าขอบคุณที่มาเบิ่งน้ำกันนะ ข่อยย่างนำก้นเดี๋ยวไปสิว่าท้ายเอาแต่ดากลูกดากพ่ออีกแหละ ข่อยย่างนำก้นเนาะ อันนี้เห็นปะ อันนี้ตากฝนก็ได้เด้นี่ หมู่ที่ว่าไม้หนาหนาเพิ่นสิเอาออกมาข้างนอกเนาะ โอ้เห็นบ่พี่น้อง งามเนาะ อันนี้อันของประดับพี่น้อง ของประดับ นี่ ของประดับสวนข่อยมีหลายแล้วล่ะข่อยเอาเห็ดไปพร้อมอย่าแชมปิญองพ่อป้า
Mais non, il y en a de le prendre.
<laughs> มีเห็ดพร้อมพี่น้อง นี่อันนี้ของคือของประดับสวนเด้อค่ะเด้อ เห็ดเบียร์มึงเห็ดเบียร์ อืมแต่หักเนาะเอาไว้ มีหอดไก่พี่น้องเดี๋ยวข่อยไปพาไปเบิ่งดินเอาว่าพังเอาไปเวลานี้พี่น้องดินนี่แหละ วิอาตองว่าเอ่อเมลานี่ว่าเอ่อ ข่อยสิมาแบกดิน เอ่อ เอาไว้เดี๋ยวพี่น้องอันนี้มานี่มองดินได้นี่ มองขายดินข่อยมาประจำเลยเพราะว่าของดีอยู่นี่แพงก็ตามแต่มันเป็นของดีชีวิตฟังเฉลี่ย
Eh oui.
เอาไปเมลานีข่อยบ่ให้พี่หานแบกข่อยสิแบกซอยกับเมลานีข่อยแบกก่อนพี่น้องเมลานีเอาพังแซงกองลิต อืมข่อยแบกกับเมลานีก่อนพี่น้องอืมพี่หานเราเจ็บแขน ข่อยบ่ใส่แรงงานผัวดอกถูกมื้อนี้ข่อยเฮ็ดเองหมดเลยข่อย ผัวข่อยถึงเวลาพักผ่อนแล้ว งานข่อยก็เฮ็ดเองบัดนี้